Hello everyone, welcome back to BabyBrazieR ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBrazieR ครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมก็จะมาถ่าย vlog นะครับ FASHSWU X กับ Bunka นะครับผม หลายคนนะครับก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าทาง FASHSWU นะครับได้ร่วมมือกับทาง Bunka นะครับผมเพื่อให้นักเรียนของ FASHSWU นะครับได้ไปเรียนตัดเย็บแล้วก็เรียน pattern กับทาง Bunka หนึ่งปีนะครับผม ก็จะเรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับผมตลอดเทอมเลยนะฮะรุ่นของผมอาจจะเป็นรุ่นที่สองแล้วที่ได้เรียนกับทาง Bunka นะครับผมอ่ะหลายคนคงยังไม่รู้นะครับว่า Bunka คืออะไร ผมขอเล่าคร่าวๆเลยแล้วกันเนาะ BunkaFashion นะครับผมเป็นสถาบันแฟชั่นของประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเป็นสถาบันแฟชั่นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับผมที่แบบเรียกได้ว่าแบบดีมากๆนะครับผมอย่างที่เด่นของ Bunka นะครับก็จะเป็นแบบเรื่อง pattern เลยนะครับผมถ้าเกิดแบบใครที่แบบ เอ่อติดตามเกี่ยวกับแฟชั่นใช่ไหมก็จะรู้ว่าแบบเออถ้าเกิดที่ไหนแบบที่สอน pattern ดีๆนะครับผมก็จะมีชื่อของ Bunka เนี่ยติดอยู่ตลอดเลยครับผมโดยทาง Bunka นะครับผมได้มีการก่อตั้งนะครับเป็นโรงเรียนเครือข่ายนะครับอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับผมหรือก็คือที่ผมกำลังจะไปเรียนนั่นเองนะครับผมโดยที่ประเทศไทยนะครับผมก็จะเป็นแบบหลักสูตรที่เป็นแบบภาษาไทยนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการเรียนการสอนของคนไทยนะครับโดยจะมีการสอนแบบตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบพื้นฐานการตัดเย็บพื้นฐานการใช้เข็มการใช้จักรหรือแบบ basic ทั้งหมดที่นักเรียนแฟชั่นควรจะรู้นะครับผมก็คือแบบนักเรียนแฟชั่นควรจะมี skill อะไรติดตัวแบบ basic อะไรเงี้ย จนถึงขั้นแบบ advance อย่างเงี้ยทาง Bunka เขาก็สอนหมดเลยครับผม ก็เดี๋ยวรายละเอียดผมจะไปแจ้งท้ายคลิปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางไปเรียนก่อนละกันไม่งั้นเดี๋ยวผมจะสายแล้วเออ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าบรรยากาศในการเรียนของ FASHSWU นะครับผมที่ไปเรียนที่ Bunka นะครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามกันไปดูเลยนะฮะ ถึงแล้วครับทุกคน นี่ฮะ Bunka เดี๋ยวเข้าไปเรียนกันฮะ สวัสดีครับเราพบเพื่อนแล้วหนึ่งคน ยูทูบเบอร์ and beauty blogger
หาเขาอยู่
<laughs> ชื่อดีแจนนะครับผมเห็นหลายๆคลิปแล้วเนาะอืมไปติดตามกันได้นะฮะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปเรียนกันดีกว่า
มึงหน้ากูดำ
สวัสดี
มึงหน้ากูลอยปะหรือไม่น้อยเท่าไหร่
ถึงไหนแล้วงานถึงไหนแล้ว
เหลืออีกนิดเดียวค่ะไม่อยากโชว์เท่าไหร่แต่แบบรอดูนะคะตอนต่อไปอุ๊ยหน้าสว่างมากทุกคน
อืมอาจารย์อาจารย์อาจารย์
เจอกันค่ะ
ไปครูเบมอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
ครูบุ๋มค่ะ
ครูบุ๋มนะครูบุ๋มสอนอะไรครับผม
สอนตัดเย็บค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้วันนี้เราจะสอนอะไรกันครับ
วันนี้เหรอคะวันนี้เราจะอ่าเย็บกระโปรงที่ค้างจากอาทิตย์ที่แล้วค่ะอืม
อ๋อ แล้วตอน แล้วแล้วตอนบ่ายทำอะไรอะครับ
ตอนบ่ายก็เย็บกระโปรงที่เป็นการบ้านจากเทอมที่แล้วแล้วก็เอ่อเย็บให้เสร็จค่ะกระโปรงทรงเอ
อ๋อ โอเค รู้สึกไงบ้างครับกับอ่าการมาสอนกับของเด็ก FASH ปีนี้เป็นไงบ้าง สอนยากไหมฮะ
วันนี้ เอ่อ ยากนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยค่ะ
เทียบกับปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
อืมชอบคนละอย่างกันเนาะปีที่แล้วเอ่อชอบเรื่อง pattern แต่ปีนี้รู้สึกจะชอบเย็บกัน ใช่ใช่ไหมเบฟ
<laughs> ครับ โอเค ไม่รบกวนแล้ว สวัสดี เจ๊อันนี้คือทำอะไรอยู่ครับ
Overlock อยู่ค่ะ
โอล็อกคืออะไรครับ
Overlock คือการเก็บชายนะคะไม่ให้มันลุยนะคะเวลาเย็บขึ้นนะคะทุกคน
อืม
แต่ก็มันก็คือการเสี่ยงชีวิตนะคะถ้าทำผิดก็คือต้องล็อกนะคะทุกคนที่นี่นะคะ
<laughs> ครับผม เราจะมาดูการ overlock ของเจ๊จิมนะครับผมว่าจะตรงแค่ไหนกันนะฮะ
มันต้องด้านอันเนี้ยต้องด้านเนี้ยเข้าไปก่อน
นี่นะฮะ และเครื่องมันไปเร็วมาก ถ้าเกิดพลาดก็คือ
ตรงเนี้ยนะ
เลาะ
แหมหน้ากล้องก็ตรงใช่นะ
งอ กริบ
สวย ความสวย
สิทธิ์แพตตี้หรือเปล่าครับเนี่ย
อุ้ยสวยว่ะยีดอกเฮ้ยสวยสวย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยฮะ โชว์หน่อยฮะ
นี่นะคะ เห็นไหมมันตรงทุกคน
งอ กริบ อ่ะ ไปต่ออีกเทรนหนึ่ง
มึงเว็บมึงไม่รีดเลยเนาะ
นี่ตรงไหนอะ
เกตเนี่ย รีดแบบรีดรีดลบยัง รีดลบยังอันนี้รีดลบยัง
ฮะ ยัง
ยังไม่รีดใช่ไหม
ไปรีดใช่ไหม รีดลบฝั่งไหนอะ
รีดลมเข้าตรงกลาง
อ๋อเข้าเข้ามาตรงกลางโอเค
เข้านี่นี่ลบลบมาฝั่งนี้
มันต้องรีดจากข้างในหรือข้างนอก
ทั้งข้างในทั้งข้างนอกแล้วก็อย่าลืมใช้กระดาษรองไม่งั้นผ้ามันจะขึ้นเงา
โอเค ตามนั้นครับทุกคน
ก็พอเออไปรีดก่อนแม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูอธิบายรีดอันนี้อันนี้รีดแล้วใช่ปะ
รีดแล้ว
เออเออโอเค
ไปรีดกันนะไปรีดกัน อันนี้คือเครื่องรีดนะฮะ กระโปรงผมหนักมากต้องแก้แล้วก็เลาะแล้วก็แก้แล้วก็เลาะแล้วก็แก้ เฮ้ยล่าสุดก็คือนี่นะฮะต้องเปลี่ยนตอนแรกอะเย็บ ซิปแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะมันติดอะมันแบบจริงๆมันต้องห่าง ห่างออกไปใช่ไหมแต่นี่ผมเผลอเย็บแบบ ติดชิดเข้าไปแล้วมันเลาะยากก็เลยแบบต้องมาเปลี่ยนเป็นทำอย่างนี้แทน เฮ้ยรอดู
Let's go, sex, drugs, and rock and roll. Let's go. Not.
ล่าสุดก็คือ เพลงของโรเซ่ เพิ่งออกก็คืองานไม่ทำกันแล้ว <laughs>
ทำอะไรอยู่คะคุณเบฟ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะเย็บเอ่อขอบกระโปรงกันนะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่แหละ สะบงหรือเปล่าไม่รู้
ซึ่ง อันนี้เราทำรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
ไม่รู้อ่ะ คือเอาเอาจริงๆไหมคือ คือแค่ผมคนเดียวก็คือแบบ เอ่อแก้ทุกส่วน ไม่ว่าจะทำส่วนไหนก็คือแก้ทุกส่วน <laughs> ทุกรอบดีกว่า เออ ก็คือถ้าเกิดใครที่กำลังเหนื่อยกำลังท้ออยู่ในการเย็บนะ ให้หันมาหาผม แล้วจะรู้ว่าคนที่หนักกว่าอยู่นี่ นะครับผม
สู้ๆนะนาย
ผมเป็นกำลังใจให้
อันนี้คือบรรยากาศรอบห้องของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเอ่ย
เที่ยง นิดนิด
ซึ่งวันนี้เรามี mission ที่ว่าเราทำกระโปรงสองตัว
ใช่
ให้เสร็จภายในวันนี้
ใช่แล้ว
ซึ่งตัวแรกนั้นก็คือ
ตัวนี้
ยังไม่มีใครเสร็จเลยจ้ะ ณ จุดเนี้ย
ใช่แค่
เออ
<laughs> นี่พูดไม่ทันขาดคำเกิดปัญหาอีกแล้ว
เอาใจช่วยคุณเบฟนะคะ BabyBrazieR สู้ๆนะคะ
งงมาก มันเกิดอ๋อเข็มหลุด
Flow. This party's out control. La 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 la, let's go. Sex, drugs, and rock and roll. Get on the floor. This party's out control. La
พักเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน หน้าเดิมอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็เจอหน้าเนี้ยตอนถ่ายอะไรนะหนึ่งวันกับแฟสมู
น่าเปลี่ยนทรงผมให้ก็ได้นะ
เออ อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
เป็นนะ
สรุปงานตอนเช้าก็ไม่เสร็จอยู่ดี
ไม่เสร็จวันนี้จะได้แค่ตัวเดียวกลับบ้านอะเสร็จจริงๆอะ
ทำไงก็ไม่เสร็จ เออ เขาบอกว่าให้ทำสองตัวแต่ไม่น่าจะทัน ถ้าคนอื่นก็ทันนะแต่
เราล้อเก่งเราเรามาเพื่อล้อ
เออ รุ่นรุ่นเราคือแบบล้อเก่ง
เราไปบ่นไปทำไปบ่นไป
<laughs> อ่า นั่นแหละ ไว้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อตอนบ่าย นี่นะฮะตามสั่ง ร้านนี้อร่อย อยู่หน้า Mac Value นะฮะ นู่นคือ Mac Value นะครับผม ใช่ อยู่ตรงนี้ อร่อยมาก สั่งกันได้ สวัสดี เป็นไงบ้าง เอาไปแล้ว <laughs> โอเค ทุกคนมันเริ่มเป็นกระโปรงแล้ว ดูใกล้เสร็จแล้ว ทำนานมากคนอื่นเขาไปตัวที่สองกันหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวรีบไปทำต่อ เดี๋ยวเอา เอาขอบเขาเรียกว่าอะไรอะชายกระโปรงเหรอ เออ นั่นแหละเอาเข้าไป แล้วก็เย็บ อืม
ได้เดี่ยว อ๋อทันเวิร์กทันเวิร์ก
น้องเบนกำลัง
รีดหรือยัง รีดแล้วก็ไม่ต้อง
ตั้งใจอย่างใจจดใจจ่อในการเย็บนะครับ
โอเค
นางตั้งใจมาก นางมีสมาธิที่ดีมากๆ ไม่สะทกสะท้านต่อกรรไกร งอ ตัดเองใส่เองแล้ว อึบอึบอึบ เบน <laughs> สั้น สั้นเสมอ <laughs> เก๋
สวมได้แค่คอ
เสร็จตามๆกันไปแล้ว
แอบมีจีบด้านหลังนิดหน่อย
โค้ชใส่ให้ดูหน่อยใส่ให้ดูหน่อย
มันต้อง ลดไซส์มาหน่อยหนึ่งมันใหญ่ไป
อ๋ออ๋อมันใหญ่ไปใช่ไหมอ๋อ ทำใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวเก็บเข้าอีกหน่อยหนึ่งเหรอ กระโปรงเสร็จแล้วเสร็จแบบเหลือห้านาทีคือ Bunka ปิดแล้วเดี๋ยวต้องรีบเก็บของด้วยไว้เดี๋ยวไปส่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันโอเค นี่คือบรรยากาศห้องตอนเลิกเรียนนะครับทุกคน ห้าโมงเป๊ะ อ่าทุกคนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็กลับถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากจะบอกว่าคลิปที่ผมถ่ายมานะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นพวกบรรยากาศซะมากกว่านะครับเพราะว่า เอ่อที่ผมไม่ได้แบบถ่ายละเอียดมากแล้วก็แบบอาจจะแบบไม่ได้ไปสัมภาษณ์แบบพวกเพื่อนๆมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือแบบพวกคุณครูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าหนึ่งคืองานวันนี้ที่เราต้องทำส่งนะครับผมเป็นการตัดกระโปรงนะครับสองตัวนะครับจากครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็อ่าจากของเทอมที่แล้วนะครับที่เราตัดทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็นำมาทำในครั้งนี้นะครับผมสองตัวซึ่งตัวผมเองอ่ะทำเสร็จได้แค่ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ต้องเอ่อตามไปส่งอีกทีหนึ่งวันอังคารนะครับผมนั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เอ่อเพื่อนๆทุกคนนะครับรวมถึงผมนะครับผมต้อง ตั้งหน้าตั้งตาทำกระโปรงของตัวเองให้เสร็จนะครับผมแล้วก็แบบ เหมือนแบบจดจ่อแล้วก็ใช้สมาธิค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าด้วยที่ว่าแบบพวกเรานะครับเป็นนักศึกษาชั้นปีหนึ่งนะครับผมทำให้เอ่อส่วนใหญ่นะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานในการแบบตัดเย็บมาก่อนหรือแบบพวก pattern อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะทำให้แบบอันเนี้ยเหมือนเป็นการตัดกระโปรงครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับทำให้แบบอาจจะมีการแบบตัดช้าบ้างทำนู่นทำนี่ช้าบ้างแล้วก็อาจจะต้องแบบเลาะใหม่ทำผิดบ้างเบี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ทำให้ต้องใช้สมาธิแล้วก็การจดจ่อที่ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยนะครับผมเลยไม่ได้ถ่ายอะไรที่แบบละเอียดขนาดนั้นนะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วน Bunka นะครับผมใครที่สนใจอยากจะเรียนกับ Bunka นะครับผมเขาก็จะมีคอร์สให้เลือกมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น long course นะครับตั้งแต่แบบ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบ short course นะครับผมมีทั้งแบบ drawing หรือแบบ pattern หรือแบบ basic dress making หรือแบบไปขั้นแบบ advanced เลยนะครับผมก็คือแบบคือทาง Bunka เขาจะสอนตั้งแต่ basic จนไปถึงขั้น advanced เลยนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและ สิ่งที่ เพื่อนๆนะครับอยากจะไปเรียนต่อนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าผู้หญิง men's wear หรือแบบ children's wear ก็มีนะครับผมก็สามารถเลือกคอร์สเรียนได้นะครับผมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตรของ Bunka นะครับหรือแบบเดี๋ยวข้อมูลต่างๆของ BunkaFashion นะครับผมได้ที่ หนึ่ง นะครับ Facebook นะครับ BunkaFashion School นะครับผมสองนะครับทาง TikTok นะครับผม BunkaFashion นะครับผมแล้วก็สามนะครับทาง YouTube นะครับ BunkaFashion Bangkok นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับทาง ไอ จี นะครับผม Bunka underscore fashion underscore school นะครับผมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทางทั้ง สี่ ช่องเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ข้อมูลอีกรอบหนึ่งไว้ทางด้านใต้คลิปนะกันนะครับผมก็สามารถไปเลือกหาแล้วก็ไปดูคอร์สที่เรียนได้เลยนะครับผมหรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ Bunka ก็ได้นะครับผม ใช่ไปเลือกคอร์สที่ตัวเองอยากเรียนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น short course หรือ long course ก็ได้นะครับผมหรือจะลองไปดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับทั้ง สี่ ช่องทางเลยนะครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม I've gotta go see you later bye bye.